เราก็ต้องตั้งคำถามว่ามันคงไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็คงมาเรื่อยๆ
ครับ
ดังนั้นต้องต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับว่าเอาละส่วนแรกที่ว่าคุณผลิตออกมาดับไฟเลยว่ามันจะมีเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็น้อมรับ
อืม
คำ ติติงทุกอย่างนะครับโดยไม่แคร์ในเรื่องกับผลกระทบหรือวิกฤตศรัทธาของพรรคโอเคอันนี้ดูดูแมนดูตรงไปตรง
ครับ อืม
ครับ
มานะครับว่า
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูรายละเอียดถึงบทการลงโทษเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนว่าไม่ได้มีอะไรนะครับ
ครับ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลไม่ได้สูญเสียในแง่เรื่องการใช้อำนาจหรือการบริหาร
อืม
ของทางการเมืองแต่โอเควิกฤตศรัทธานี่อีกเรื่องหนึ่งนะกระทบแน่
ครับ
ครับ
คือในสองเคสที่บอกว่าที่ผมว่าไม่ได้สูญเสียในเรื่องการใช้อำนาจหรือการรักษาประโยชน์ในการใช้อำนาจทางการเมืองคือในเคสแรกที่สสมีเรื่องทะเลาะวิวาทใช่ไหมครับที่ว่าเรื่องอะไรต่างๆไอ้เรื่องการใช้กำลังอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม อ่า อ่าฮะ
เห็นไหมฮะ ก็ดูบทลงโทษผมคิดว่ามันก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อสสผู้นั้นเช่น
อืม
ครับ
ไม่ให้ไปดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคหรือ
อืม
อืม
ตำแหน่งประธานกรรมาธิการใดๆเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งถ้าจะบทลงโทษที่มันดูแรงกว่านั้นนะเหงาคุณเป้งคือห้ามไปสังกัดกรรมาธิการใดๆ
ครับ อืม อืม
คือให้เป็นเป็นสสลอยตัวลอยเลยหมายความว่าไม่ไม่มีใครคบด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันจะเป็นบทลงโทษเพราะ
อืมอืม อืม
การที่คุณยังไม่ได้แค่ห้ามไม่เป็นประธานกรรมาธิการซึ่งแน่นอนเราก็รู้อยู่แล้วมันมีการล็อกตัว
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วสสสมัยแรกเนี่ยมันก็แน่นอนแหละพรรษาอะไรต่างๆมันก็ต้องให้คนที่เขามีพื้นที่
อืม ไม่ได้อืม
สสสมัยที่สองของพรรคก้าวไกลเขามีโอกาสก่อน
อืม
ครับ
ฟังดูก็ดูรู้สึกว่าเหมือนรับผิดชอบแต่จริงๆถ้าดูรายละเอียดและติดตามการเมืองก็คือเหมือนไม่ได้คือก็เหมือนไม่ได้ลงโทษถ้าสมมติว่าลงโทษว่าไม่ให้ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการใดๆคุณเป้งนางเหงา
อืม อืมอืม อืม อืม
นางเหงาก็รู้ดีเคยทำงานเป็นนักข่าวแถวสายการเมืองสายสภาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือสสเนี่ยถ้าหากไม่ได้ประชุมกรรมาธิการเบี้ยประชุมก็ไม่ได้นะครับนึกออกไหมฮะ
อืม ใช่ อืม
แล้วแล้วโดยส่วนมากก็จะเป็นประมาณสองคณะอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
นะสัปดาห์หนึ่งก็แน่นอนเนี่ยเงินค่าตอบแทนสี่ห้าพันประมาณเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ใช่ อืม อืม อืม
ดูไหมฮะไอ้อย่างนี้สิครับถ้าไม่ให้ดำรงตำแหน่งก็เท่ากับว่าโอเคแหละมันมีผลต่อบทบาทหน้าที่สสผู้นั้นอย่างจริงจัง
ครับ
อืม
หรือเคสที่สองเนี่ยเป็นสตสอบตกใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แน่นอนอัปเปยิก็ไม่ได้ผลกระทบต่อเรื่องโครงสร้างอำนาจ
อืม
ถูกไหมครับออกไปเลยเพราะว่ายังไงซะก็คือสอบตกแหละ
อืม อืม
ใช่ไหมครับมันก็แน่นอนก็แต่ถ้ามันจะ
อืม
อะไรตรงไปตรงมาเนี่ยคือเคสที่สาม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเรื่องเรื่องสสนักการเมืองปราจีนบุรีเนี่ยตรง
ครับ
อ่าฮะ
นี้สิครับ
อืม
เป็นสสเขต
อ่า ครับ
อืม
ดูที่ว่าบทลงโทษยังไงถ้าสมมติว่าอัปเปหิมีมติขับไล่จากพรรค
อ่า อ่า
แต่อย่าลืมถ้าพรรคขับไล่นักเหงาคุณเป้งก็รู้ว่า
ครับ
กติกาของการย้ายพรรคเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ภายในสามสิบวัน
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือก็ไม่ได้ว่าคือถึงขั้นบ้านแตกสาแหรกขาดหรือหมดอนาคตทางการเมืองเขาก็มีที่ไปต่อ
อืม ก็สามารถ
แต่ว่าเพียง
อืม
อืม
แต่ว่า ก้าวไกลจะต้องชัดเจนว่าไม่ให้บุคคลผู้นี้
อืม
ลงสมัครในนามพรรคก้าวไกลใดๆกิจกรรมใดๆในอนาคตก็ว่ากันไปแต่
อืม
เชื่อเถอะว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็คงจบกันเรื่องการรอมชอมไก่เกลี่ยกันภายในเพราะที่เคสที่ผ่านมาก็คือ
อืม อืม
การสิ้นสุดหรือการเจรจากันภายใน
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าคู่กรณีเขาไม่ยอมนะเขาแจ้งตำรวจแจ้งเอาความเนี่ยมัน
อืม
อ่า
จะเป็นอีกเคสหนึ่งไปเลยนึกออกไหมครับ
อ๋อครับ
ครับ
มีผลต่อสมาชิกภาพของการดำรงตำแหน่งของนักการเมืองผู้นั้น
อืม
อืม
นะครับผมคิดว่าอย่างน้อยล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับอย่ามาบอกว่าเป็นวัยคึกคะนองคนหนุ่มสาวเลยเลย
อืม อืม
ผมคิดว่าเรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่อง
อืม
role model หรือตัวอย่างที่ดี
อ่า
ครับ
นะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูรายละเอียดนักการเมืองบอกว่ามันเรื่องนี้มันเกิดก่อนที่การมาดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม ครับ
เท่ากับมัดตัวเองนะนั่นหาคุณเป้ง
อ่าใช่ใช่
อืมอืมอืม
ยิ่งคุณสมบัติคือ
อืม
เอ่อที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องมีความประพฤติเรียบร้อยอะไรใช่ไหม
อืม อ่าอ่าอ่า
อืม
ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
และยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้และยิ่งท่านยังมีครอบครัวอยู่ด้วย
ครับ
โสดก็ไปอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันยังไงก็ไม่เหมาะอยู่ดีนั่นแหละ
อ่า อ่า
นะฮะ
ครับ
ยิ่งมีครอบครัวด้วยเนี่ยมันกระทบต่อหลักอะไรศีลธรรมในภายในครอบครัวอีก
โอ้ อืม ครับ
หนักอีก
อืม
ถูกไหมครับแค่แม้ว่าบอกว่าเอ้ยผมเป็นสสไม่เคยกระทำผิดอะไรต่างๆมันก็มันก็พูดเหมือนแยกส่วนแต่จริงๆแล้ว
อือฮึ อืม อืม
ครับ
เนี่ยมันไม่ได้
มันคนคนเดียวกันเนี่ยนะฮะอือฮึอืม
นะครับ นะฮะรอบนี้มันก็ต้องยอมรับว่าท่านเสียหายนะครับก็
อืม
อืม
ต้องยอมรับจริงๆนะครับแล้วก็คือในเรื่อง sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศในเรื่องประโยคข้อความหรือการโลกออนไลน์การแคปในทางที่ไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
นะครับก็ต้องระมัดระวังเมื่อท่านเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็
อืม
อืม
รู้ทั้งรู้ว่าพรรคก้าวไกลถูกจับจ้องเรื่องประเด็นพวกนี้
ครับ
อืม
ที่ผมพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าพรรคการเมืองอื่นจะไม่มีนะครับเพียงแต่
อืม อ่าฮะ
ครับ
ว่าการทำหน้าที่การตรวจสอบของท่านวันนึงจะไปตรวจสอบมีเรื่องอื้อฉาวในลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองอื่นเนี่ยพรรคก้าว
อืม
อืม
ไกลก็พูดได้ไม่เต็มปากอ่ะ
อืม
ครับครับอืมอืม
ถูกไหมครับว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์ก็จะโดนสวนแทนที่จะได้ตรวจสอบอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็
อืม
อ่า
กลายว่ามันมาบั่นทอนความเครดิตความเชื่อมั่นของตัวเอง
อ่า ความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นอืม
อืมอืมอืม
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่ะทีนี้การออกมาแถลงของเอ่อคุณไอติม
อืม อืม
หรือคุณพริศที่ว่าจะมีการตั้ง
ครับ
เอ่อคณะกรรมการใหม่ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคในการพยายามที่จะคัด หากระบวนการใดก็ได้ที่จะคัดคนเข้าสู่พรรคนะครับโดยที่จะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงครับ
อืม อืม ครับ
ก็คือถ้าคำตอบว่าคงจะได้ภายในสามสิบวันก็คือแน่นอนว่ากระแสสังคมกดเพื่อจะไม่ให้รู้สึกว่าการทำหน้าที่ของการทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ติดชะงักใดๆนะ
ครับ
ครับผม
ก็ต้องมีคำตอบนะครับการจะมีบุคคลภายนอกบุคคลมีชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอย่างน้อยก็คือลดทอนความเดือดดาลของผู้คนในทางสังคม
อืม
ครับ
อย่าลืมนะ
ครับ
คุณเป้งนางเหงา
ครับ
แฟนคลับหรือคนที่นิยมติดตามพรรคก้าวไกล
อืม
ผมคิดว่ามากกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสุภาพสตรี
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อืมอืม
อืมอืมอ่อนไหวมากอืมอืม
ใช่ไหมครับแฟนคลับอะไรต่างๆที่มัน อ่อนไหวมากอย่างนั้นคือในแง่แล้วก็สสคนที่ทำงานเป็นเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็
อืม อืม
สสรอบนี้สสสุภาพสตรีพรรคก้าวไกลก็หลุดเข้ามาหลายคน
เยอะด้วยอืม ใช่
ครับ
ดังนั้นก็อยากให้เขากระอักกระอ่วนใจ
อืม
อืม
นะครับแน่นอนนักการเมืองจะต้องออกมาคนที่ถูกพาดพิงก็ต้องขอโทษหรือแสดงความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นะฮะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นลาออกเลยก็แล้วแต่ถ้าถ้าทำได้ก็ดีแต่ถ้าว่าเออการกระทำไม่เหมาะสมผมในฐานะที่อะไรอยู่นี่ก็ว่ากันไป
อืม อืมอืมอืม
ครับ
นะครับอย่าไปโยงว่าเป็นประเด็นเรื่องการจับผิดทางการเมืองของฝ่ายตรงข้าม
อืม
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 อันนั้นมันล้าหลังแล้วมันน้ำเน่า
อ่าอ่าอ่า
นึกออกไหม
อืม
อืม
ไอ้เกมอย่างเงี้ยมันมันใช้ไม่ได้กับการเมืองในยุค digital footprint เพราะ
อืม
ทั้งหลายหลายๆใดๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
เคสในวันหนึ่งพรรคก้าวไกลสู่สนามเลือกตั้งมันจะรวบรวมเป็นเป็นไฟล์เลยว่าเคสหนึ่งเคสสองเคสสามที่มีเรื่องประเด็นในเรื่อง
อ่า ใช่ อืมอืม
นะฮะประเด็นศีลธรรมนะฮะทางเพศอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะถูกขุดออกมารับใช้ในการโจมตีพวกท่านนะถ้าท่านไม่เคลียร์กัน
อืม แหมท่านก็
นะครับ
อืม
ชูในประเด็นความหลากหลายทางเพศด้วยเนาะมันก็ควรจะเป็นโมเดลที่
ใช่อืม
ใช่ครับ
ที่ดีนะฮะ
อืมอืม
ครับ
ทีนี้อีกอีกท่านหนึ่งก็คือ
ครับ
อืม
คุณปิยบุตรแสงกนกกุล
อืม
อันนี้อยากถามอาจารย์ว่าในมุมของอาจารย์นะครับ
อืม
การที่มีอดีตสสซึ่งก็แน่นอนว่าโดนคาดโทษไปแล้วก็ไปอยู่ในคณะก้าวหน้า
อืม อืม
แต่ว่าทั้งให้สัมภาษณ์ทั้งโพสต์ทั้งอะไรเนี่ย
อืม ครับ
ในการวิจารณ์
อืม
นะครับพรรคก้าวไกลอยู่
อย่างแรงด้วยนะอืม
เอ่ออยู่เสมอๆเนี่ย
อืม
อันที่จริงมันเป็นผลดีผลเสียหรือว่าในในภาพที่ออกมาเนี่ยมันผิดปกติในในหลัก
อืม อืม
ประชาธิปไตยสากลในประเทศอื่นไหมอาจารย์มอง
ไม่ ไม่นะครับ
อืม
ครับ
ไม่นะครับคุณเป้งเหงาอย่า
อืม
อืม
ลืมว่าพรรคการเมืองต้องน้อมรับสู่คำติติงด้วยเฉพาะคนพวกเดียวกันเองเนี่ย
อืม อ่า
อืม
ควรจะรับฟัง
อ่า อ่
อืม
ใช่ไหมครับอย่ามองเป็นเรื่องกับศัตรูเพราะว่าใดๆเนี่ยในพรรคการเมืองก่อนนั้นอย่างประชาธิปัตย์คุณก็ดูดิอีลุงตุงนางโอ้โห
า อ่าฮะ อ่าอ่า
เละเทะเป็นโจ๊กเขาก็วิจารณ์กันเองนะซัดกันเอง
อ่า อ่า
ครับ
ขนาดผู้ปูชนีบุคคลของพรรคก็ไม่ไม่ได้รับการยกเว้นเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ละเว้นเลยโดนหมด
อืม
ถูกไหมคุณชุมคุณชวนอะไรต่างๆเนี่ยภายในพรรคเขาก็เล่นกัน
อืมอืม อืม
คืออย่าไปมองเลยครับว่าคืออ่าผู้นำทางจิตวิญญาณหรือใครๆพูดออกมาจะแตะต้องไม่ได้
ครับ
ดังนั้นความเป็นพรรคสถาบันทางการเมืองต้องน้อมรับความคิดเห็นที่หลากหลายและต้อง
อืม ครับ
อืม
สำรวจข้อบกพร่องตัวเอง
ครับ
อืม
ไม่ใช่โอ้มันสูงส่งแตะต้องไม่ได้
อืม
เพราะอย่าลืมไอ้แตะต้องไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นการหลงผิดในแง่ของความนิยมตัวเองเพราะบางทีพรรคการเมืองที่ล้มเหลวในสนามเลือกตั้งเนี่ย
อืม อ่า ครับ
เพราะหลงผิดเชื่อว่ากระแสคนรอบตัวอุ้ยดีครับท่านเหมาะสมคำนายใจครับพี่พรรคเรามาดีไม่ต้องกลัวครับนั่นเสียงคนจิ๊ดจิ๊ดหนึ่งไอ้จิ๊ดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นลุกลามไวรัลอย่างรวดเร็วนะแต่
อ่า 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 ครับ
ครับ
ถ้าท่านไม่รับมือนะ
อืม
อืม
ครับเห็นมาเยอะแล้วครับว่าเนี่ยพรรคการเมืองที่ครองอำนาจฝ่ายรัฐบาลหรือ
อืม
อำนาจในคะแนนเชื่อว่าคะแนนความนิยมแต่
อืม
อืม
ละเลยในจุดดำๆเล็กๆเพียงเล็กน้อยเนี่ย
อ่า
ครับ
นะครับมันถูกขยายปมได้ท่านไม่รีบแก้ไข
อืม
อืมครับผมอัน
นะครับ
อืม
นี้ผมมองไม่รู้ว่าผมมองถูกไหมอาจารย์ผมมองว่ามันเป็นในแง่หนึ่งมันเป็นซอฟต์โพลด้วยนะ
ครับ
อืม
มันเหมือนโพลที่ไม่ได้ยื่นไปตรงๆแต่ว่า
อืม
พรรคเนี่ยสามารถไปตรวจสอบ
อืม
ความคิดเห็นของแฟนๆหรือ
ครับ
anti-fan ได้จาก
อืม
การ action ของอาจารย์ปิยบุตรแต่ละครั้งว่าเอ้ย
อืม
พอมีการด่ากันเองปุ๊บเนี่ย
อืม
เอ้ยแฟนๆมองยังไงอะไรแบบนี้
อืม
อืม
ครับครับนี่ก็อย่าลืม
ก็ได้เหมือนกันเนาะ อืม
ได้ได้ครับก็อย่าลืมว่า
อืม
voter เนี่ยมันผลัดใบได้ตลอดเวลานะ
ครับผม
อ๋ออือฮึ
ครับผลัดเข้าผลัดออกที่จะมาเชื่อ
อืม
ครับ
หรือจะผลัดผลักออกจากตัวเองว่าเฮ้ยไม่ศรัทธาละไป
อืม
อาจจะอยู่เฉยๆเพราะรู้สึกผิดหวัง
อืม อือฮึ
อืม
ดังนั้นอย่าลืมสิครับว่าการสร้างแบรนด์ loyalty ของพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
นะครับแน่นอนมันก็ต้องมีหลักการในแง่เสาศีลธรรมให้ให้เข้มแข็ง
อ่า
ครับ
อย่างพรรคอย่างเอาใดๆเนี่ยอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่เราชอบแซะชอบอะไรเขาเนี่ยเขาจะชูเรื่องเสาเรื่องซื่อสัตย์สุจริตนะคุณจะเชื่อ
อือฮึ ครับ อ่า อืม
อืม
ไม่เชื่อแต่เขาใช้วิธีเนี่ย
อืม
นะครับในการรักษาความเป็นสถาบันทางการเมือง
อืม
นะฮะหรือพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยพรรคพลเอกประยุทธ์อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
นะในเรื่องความรักชาติความอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ดังนั้น เอาเสาหลักของพรรคก้าวไกลเนี่ยคืออะไรคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะจากการเมือง
อืม
ครับ
คนรุ่นใหม่อะไรต่างๆแล้วพรรคการเมืองอะไรที่มันคนรุ่นใหม่เดี๋ยวก็ต้องมีคลอดมาแข่งขันกับคุณอีก
อืม
นะครับดังนั้นมันต้องมีเสาหลักศีลธรรมบางด้านเนี่ยที่เอาไปชูจรรโลง
ครับ
อ่า
ไว้ว่าเออ อันเนี้ยเราเป็นจะต้องปกปักพิทักษ์รักษานะในหลักการจุดยืนแบบนี้
มันมันหน่อยว่างั้นอืม อืม อืม
ครับ
นะครับ
อืมอ่ะทีนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับในประเด็นของก้าวไกลทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องของอ่า
อืม อืม <chuckles> หมื่นดิจิตอล <chuckles> โอ้โหคุยกันมา
เออ ตอนนี้มันมันกลายเป็นแกว่งไปแกว่งมา
เออ
จากทั่วหน้ากำลังจะกลายเป็นเอ๊ะ
ครับ
ครับ
เฉพาะกลุ่มหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็มีการเสียงคัดค้านออกมามากมายจนถึงทุกวันนี้ก็ยังค้านกันอยู่
อืม เออ อ่า
เกี่ยวกับเอ่อปมแจกเงินหมื่นอันนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นความความเสี่ยงไหมคือจริงๆแล้วหาเสียงไว้ก็ต้องทำมันก็ใช่แ
อืม อ่าฮะ
ถูกถูกเดี๋ยว
ต่มันกลายเป็นประเด็นที่ถูกอ่า
อืมยังไงฮะ
เพราะว่าเขาจะโดนเขาจะโดนแซะนะถ้าเขาไม่ทำหรือว่าอ๋อนี่เป็นเทคนิคการหาเสียงเหรอ
อ่
เออ
อะไรเงี้ย
าอาจจะติดตัว
ใช่ไหม
กลายเป็นช่องทางให้นักร้องเขารอจังหวะเอาชักดาบออกมาเสียบเลยอ่ะเห็นไหม
เขาเลยนะ อืมอืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
พรรคเพื่อไทยก็พูดโทษทีนะครับก็ประสบความเสียหายในเรื่องที่ความไม่อยู่กับร่องกับรอยดังนั้นมันต้องมีสักเรื่องที่เขาสามารถ
มาหลายครั้งหลายคราว อืม
รักษาสัญญารักษาจุดยืนในสิ่งที่หาเสียงกับประชาชนให้ได้
ครับ
ครับ
แล้วมันเป็นเป็นแคมเปญแรกๆที่คุณเศรษฐาทวีสินตอนเป็นแคนดิเดตนายก
ใช่
พูดที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำได้ไหมครับ
ถูกจำ
ครับ
ทุกคนเกลียวกราวฮือฮา
ได้ครับ อ่าโอ้โห
อะไรต่างๆแล้วพรรคคู่แข่งก็กลัวกันใหญ่เลยว่ากลัว
อืม อ่า
กลัวอะไรเงี้ยเขาเขาคิดว่าจะประสบความสำเร็จในสนามการเลือกตั้ง
อ่า ครับ
ถูกไหมครับมัน
ครับ
ครับ
หวือหวามันว้าวมาก
มา
และการผมว่ามันต้องเดินหน้านะครับเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะในแง่หนึ่งการกระตุ้นทางเศรษฐกิจคุณอ่าคุณเป้งหน้าเหงาอย่าลืมนะถ้าถ้ามองด้วยด้วยความตรงไปตรงมาหลายครอบครัวถ้าเป็นครอบครัวขยายในต่างอำเภอในต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า ครับ อืม
บางบ้านอยู่ห้าคนสิบคนเนี่ยถ้าเขาคนอายุเกินสิบหกเนี่ยสมมุตินะครับมีเงินสักห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเนี่ยเขาต่อชีวิตเขาทำอะไรได้
อืม อืม อ่า โอ้อืม ใช่ใช่
เยอะแยะนะการลงทุนอะไรในระยะ
อืม
สั้นระยะกลางระยะยาวก็ได้ทั้งปี
ครับ
อืม
นะครับและผมคิดว่าก็ต้องเอาใจช่วยแต่ปัญหาที่โดนทัวร์ถล่มเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมว่าพรรคเพื่อไทยต้องประเมินแล้วว่าคือ
อืม
มันเป็นความไม่ปกติบางอย่างหรืออาจจะเป็นความหวังดีเลยก็ได้เพราะว่าอย่างอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติหรือแม้กระทั่งผู้ว่าแบงค์ชาติท่านปัจจุบันเนี่ยอย่าลืมนะครับแบงค์ชาติเนี่ย
อ่า ครับ อืม อืม
เขาพยายามรักษาความเป็นกลางไม่มาแตะยุ่งเรื่องเกี่ยวทางการเมืองอันนี้ต้องต้องสังเกตละ
อ่า วินัยทางการเงินนะ อืม
นะอย่าไปแซะว่าเอ้ยพวกนั้นนักการเออสนิทสนมกับขั้วรสนิยมการเมืองขั้วนั้นก็ดีไม่เอานะ
อืม อืม
ครับ
ครับต้องมองว่าเขาห่วงด้วยความหวังดีเพราะ พวกคนทำงานในแบงก์ชาติหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ดูโปรไฟล์ประวัติการศึกษาสิครับจบมหาลัยระดับโลกเขาก็ต้องมองบริบทสังคมนะครับอย่างท่านอาจารย์วีระไทยสันติประภพอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ย
อืม ครับ อ่า
เคยทำงานในประเทศกำลังพัฒนาเป็นนักวิจัยในประเทศในในแอฟริกามาก่อน
ครับครับ
นั้นก็ต้องรู้ปัญหาต่างๆการใช้งบประมาณในเชิงแบบประชานิยมอะไรเนี่ยมันจะส่งผลความเสียหายขนาดไหนถูกไหมครับ
อืม อืม
ครับ
และประกอบกับนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ต้องไม่ลืมนะนักเศรษฐศาสตร์บ้านเราถูกถูกอะไรถูกตั้งคำถามมายาวนานว่า
อืม
มักจะสงวนไม่ค่อยขยันแสดงความคิดเห็น
อืม
ให้คำแนะนำแต่รอบนี้เขารวมตัวได้เป็นร้อยคนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
อืม
ซึ่งจะแตกต่างกับนักรัฐศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ที่ออกมากันตลอดทั่วๆใช่ไหมทุกระยะทุกปรากฏการณ์แต่นักเศรษฐศาสตร์ร้อยวันพันปีไม่ออกมาแล้วมาออกมาเนี่ย
บ่อยๆอยู่แล้วอืม อืม ไม่ค่อยอืม อืม
นะครับแล้วจับมือกันหลายสถาบันการศึกษานะเป็นครูเป็นนักเศรษฐศาสตร์จะว่าเพียวทฤษฎีหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
แต่ต้องยอมรับต้องน้อมรับฟังว่าเออเขาเกิดความห่วงใย
อืม
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเองหรือท่านนายกเองสิ่งหนึ่งที่จะต้องแก้หรือเร่งฟื้นความเชื่อมั่นว่าหรือความกล้าหาญนะที่จะขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตท่านต้องหา
ครับ
นักธุรกิจนักวิชาการที่เชื่อว่าสนับสนุนแนวทางของท่านว่าจะทำได้
อืม
อืม
และไม่ส่งผลกระทบใดๆสอง
อืม
ท่านต้องรีบตอบให้ไวนะครับว่าแหล่งทุนงบประมาณใดๆที่จะมา support มาจากไหนเนี่ยท่านบอกสิบห้าวันนี้มันเลยละสิบห้าบวกบวกไปแล้วมั้งเนี่ย
อืม มาจากไหนอืม อืม อืม เออ
ครับ
ใช่ไหมฮะลอง
ใช่ใช่
อืม
ลองจับคำพูดดูสิครับนะโอเคช่วงนี้ท่านเพิ่งกลับจากต่างประเทศอาจจะตั้งตั้งหลักตั้งหลักนิดนึงให้เวลาท่านนายกนิดนึงแล้วก็ผู้คนโฟกัสต่อการลำเลียงของแรงงานไทยจะกลับมาจากประเทศจากเมืองอิสราเอลให้มากที่สุด
อืม อ่า
หกพัน กว่าคนเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับโอเคมันอาจจะอ่าอะไรขโมยพื้นที่ตรงนี้ให้คนไปโฟกัสตรงนั้นไปอย่าลืมดิจิตอลวอลเล็ตมันจะวกเข้ามาในความคิดของคน
อืม คนไม่ลืมอืม
จะ
อืม
ครับ
สี่กิโลเมตรจะกลายเป็นตำบลหรือจะเป็นอำเภอ
อืม นะอำเภออืม
นะครับถ้าเป็นอำเภอกันหมดเนี่ยเดี๋ยวก็วุ่นกันวายวุ่นวายกันอีกว่าอ้าว
อืม
ครับ
อย่างนี้คนที่เมืองใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้ไปกระจายไปลงชุมชนเลยก็ไปไปห้างไปอะไรกันหมด
ไปห้างในอำเภอเลยว่างั้นอืม
ครับ อันนั้นก็ต้องดูรายละเอียดลงเงื่อนไขด้วยถูกไหมครับ
อืม
อืม
ครับ
อย่างอย่างสมมติเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทผมจะซื้อเสื้อลิเวอร์พูลเนี่ยใช่ไหมแจกคุณเป้งสักตัวหนึ่งเนี่ยให้ออกรายการ
อืม ครับ <laughs>
ให้คนอื่นก็ได้อาจารย์
โอ้
อะไรเงี้ยใช่ไหม
แหม
เนี่ยถ้าสมมติว่าผมต้องไปซื้อห้างบอกเออถ้าถ้าสมมติว่าไม่ได้สิอะไรเงี้ยมันต้องมีเงื่อนไขเราต้องดูเด็ดฮะอันนี้ผม
อ่า
ครับผม
ผมเย้ากันเลยนะครับผมรู้ไงคุณเป้งไม่ใส่
ครับครับ
ขายต่อราคาเท่า
นะครับ
อืม
ไหร่เนี่ย
นั่นเนี่ย
<laughs>
แหมเอาใจช่วยนายกนะดูแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันอาจารย์แหม
เออ
อ๋อนี่คุณยังจำได้เลย
จำได้สิครับผมแต่ว่ามีอัปอัปเดตมาครับครับ
ว่าไปท่าน ท่านนายกเนี่ยเป็นแฟนแฟนฟุตบอลนะครับก็ต้องตั้งคำถามท่านนะวันนี้เมื่อคืนศูนย์ต่อแปดท่านรู้สึกรู้สาย
อ่า
โอ้โห
ยังไงกับผลการแข่งขัน
ผมว่ากลับมาโดนโดนถามแน่นอนนะฮะแต่ว่ามีกระแสหลังจากกระแสท้วงติงอาจารย์ล่าสุดมี
โอ้ย
ครับ
มีบอกแล้วอาจจะปรับ
อืม
แจกเฉพาะผู้มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ควรรับความช่วยเหลือแล้วจะทยอยจ่ายเป็นงวดแล้วนะ
อ่ะ
จากเดิมที่จ่าย
โอ้
ตรง
ครั้งเดียวหนึ่งหมื่นนะฮะ
มัน
มีผลยังไง
มันมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นปัญหาว่าสิทธิของ
อืม
ของผู้อื่นล่ะเฮ้ย
เออ
อืม
ชนชั้นกลางคนที่เขากำลังเริ่มเป็นหนี้อ่ะ
อ่า อ่า
กล้าก่อร่างสร้างตัวแต่เงินเดือนสูงหน่อยนะ
อ่า ครับ
ทำไมเขาไม่ได้นึกออกไหมครับ
เออครับนึกออก
ครับผม
นะมันตอนแรกเนี่ยคุณคุณหมอมิ้งใช่ไหมครับท่านเลขานายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านบอกว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนถ้าใครไม่รับก็เป็นสิทธิ์สามารถปฏิเสธได้
อ่า อ่า ครับ อืม
โอ้
ถูกไหมครับ
ครับผม
คือต้องให้ไปทุกคนนะครับไม่งั้นจะถูกร้องอีกอะนะ
ใช่ฮะ
ครับครับ
ครับการตีความเรื่องคุณสมบัติของผู้ไม่มีสิทธิ์กับผู้มีสิทธิ์เนี่ย
อืม โอ้
อืม
โอ้ย
จะยิ่งไปกันใหญ่อีก
นะอย่าทำเลยครับ
ครับ
อืม
จะยิ่งไปกันใหญ่